จนกระทั่งผู้หญิงถือไมโครโฟนยืนอยู่
台上完成了实时翻译，
บนเวทีและทำการแปลสดเสร็จสิ้น
总裁这才惊恐的意识到，曾经被自己百般嫌弃的妻子，
ประธานจึงตระหนักอย่างหวาดกลัว ว่าภรรยาที่เคยถูกเขารังเกียจอย่างยิ่ง กลับเป็นนักแปลระดับสูงที่เขาหามานาน
竟是他找寻许久的顶高翻院的各路大神更是都得尊称妻子一声师姐。
เหล่าบรรดาเทพในสถาบันแปลภาษาชั้นสูงต่างต้องเรียกภรรยาของเขาว่าอาจารย์พี่
总裁顿时明白自己竟妄图将一只凤凰禁锢为金丝雀。
ประธานทันใดนั้นก็เข้าใจว่าเขาได้คิดทำการกักขังนกฟินิกซ์เป็นนกขมิ้นในกรงทอง
你真的是赵子。
คุณคือจอยจริงๆ แต่คุณชัดเจน
明明什么？
ชัดเจนว่าอะไร ชัดเจนว่าคุณในสายตา
明明是你眼中一无是处
เป็นแม่บ้านที่ไม่เอาไหน เป็นนกขมิ้นที่ไม่สามารถแยกจากคุณได้
是离不开你的金丝雀。
ที่แท้ผู้หญิงคนนี้เป็นนักเรียนดีเด่นจากมหาวิทยาลัยชิงหัวและมหาวิทยาลัยปักกิ่งแต่เธอแอบชอบประธานมานานถึง5
原来女人本是清高却暗恋了总裁
ปี
而总裁为了提前继承家业，才跟她提出结婚。
และประธานก็ขอเธอแต่งงานเพื่อสืบทอดกิจการล่วงหน้า
恋爱脑的女人没有丝毫犹豫，
ผู้หญิงที่มีสมองมีแต่อาการตกหลุมรักไม่มีการลังเลแม้แต่น้อย
就推掉了顶级翻译院的工作，嫁给了他。
จึงยกเลิกงานที่สถาบันแปลภาษาชั้นสูงและแต่งงานกับเขา
婚后几年，他们共同孕育了一个天才
หลังจากแต่งงานไม่กี่ปีพวกเขามีลูกชายอัจฉริยะคนหนึ่งด้วยกันแต่ถึงอย่างนั้นทั้งสองคนก็ยังเคารพซึ่งกันและกันเหมือนแขก
可即便如此，两人却依旧相敬如宾。只因女人知晓总裁心中始终放不下他的月光，
เพราะผู้หญิงรู้ว่าประธานยังคงไม่สามารถลืมรักแรกที่ไม่มีวันลืมของเขา
但女人却始终心有不甘。
แต่ผู้หญิงกลับรู้สึกไม่ยอมรับเคยคิดว่าถ้าตนเองมอบความรักมากพอ
本以为只要自己付出的爱足够终能换来丈夫和儿子的关注，
จะสามารถแลกกับความสนใจจากสามีและลูกชายได้
可她似乎忘了爱是祈求不来的。
แต่เธอดูเหมือนจะลืมไปว่าความรักไม่สามารถขอร้องได้
即便她放弃自己的事业，一心在家中照顾他们的衣食起居，
แม้ว่าเธอจะยอมสละอาชีพของตัวเองและมุ่งมั่นดูแลปัจจัยสี่ที่บ้าน
总裁和儿子也没给过她一丝好脸色，
ประธานและลูกชายก็ไม่เคยให้สีหน้าที่ดีแก่เธอเลย
反而还觉得她所做的一切都是理所应当。而女人自己也一直都在自欺欺人。
กลับรู้สึกว่าสิ่งที่เธอทำทั้งหมดนั้นสมควรแล้ว และผู้หญิงเองก็หลอกตัวเองมาตลอด
这天，当她提着蛋糕去幼儿园接儿子放学时，
วันนั้นเมื่อเธอถือเค้กไปที่โรงเรียนอนุบาลเพื่อไปรับลูกชาย
却在教室门外看到自己新怀胎生下，
แต่กลับเห็นลูกชายที่เธอตั้งครรภ์และคลอดออกมาอย่างยากลำบาก
竟然牵着心机女的手叫妈妈。
กลับจับมือกับผู้หญิงเจ้าเล่ห์และเรียกว่าแม่
而他们三人看起来仿佛才是真正的一家人。
และทั้งสามคนดูเหมือนจะเป็นครอบครัวที่แท้จริง
直到此时，女人才彻底醒，
จนถึงตอนนี้ผู้หญิงตระหนักได้อย่างเต็มที่ เข้าใจว่าสมรสที่ล้มเหลวนี้ถึงเวลาต้องจบลงแล้วเซินเจอซิวเรามาเลิกกันเถอะ
明白这段失败的婚姻是时候该结束了。
ฉันทำอะไรผิด
我什么地方做的不对？
หรือว่าจะพูดว่า
还是说
ในด้านนั้นไม่เข้ากัน ไม่ใช่เพราะปัญหาเหล่านี้ ฉันเหนื่อย ฉันไม่อยากใช้ชีวิตแบบนี้อีก
无聊的生活。
ชีวิตที่น่าเบื่อ น่าเบื่อ
无聊？
เธอมีประจำเดือนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไหม ยังไม่มา การทำงานของต่อมไร้ท่อผิดปกติ จะส่งผลต่ออารมณ์ รีบไปโรงพยาบาลตรวจดูเถอะ อย่านำการหย่ามาเป็นเรื่องตลก ฉันไม่ได้ล้อเล่น
开玩笑，
เซินเจอซิวเธอฟังฉันหน่อยได้ไหม
沈泽听我把话说完。
ให้พูดจบก่อน เส้นสักทีเถอะ ต้องฝันจริง เล่นมุกนี้ไปแล้ว
开过了。
ก็ไม่ตลกแล้ว ฉันไม่ได้พูดเล่น
没有在开玩笑，
ฉันต้องการหย่ากับเธอจริงๆ เฟรนช์ฟรายกล่าว ยังไงฉันในใจเธอ
在你心里
ก็ไม่ใช่คนที่สำคัญอะไร ปัจจุบันเธอ
你的白月光
รักแรกที่ไม่มีวันลืมกลับมาแล้ว อย่า ไม่ใช่ตามที่เธอปรารถนาเหรอ เธอกำลังทำบ้าอะไรอยู่ รักแรกที่ไม่มีวันลืมคืออะไร เจอซิว ซูเหอเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ เป็นฉันที่ขอให้กลับมาช่วยที่บริษัท
是吗？
ให้เธอเป็นภรรยา
给你当妻子，
ขอโทษนะ ฉันแค่มีงานด่วนบางอย่าง ต้องติดต่อกับเซินเจอซิว ไม่ได้รบกวนพวกคุณใช่ไหม จริงๆ แล้วมันด่วน คุณซูเป็นคนทำงานหนักจริงๆ กลางดึกยังต้องหาเจ้านายของพวกคุณเกี่ยวกับงาน ดูเหมือนว่ากลุ่มเซินจะ ถ้าไม่มีคุณก็ไม่สามารถหมุนได้ต้องฝานซิง งั้นก็ไม่รบกวนทั้งสองคน ได้ใช้เวลาด้วยกัน ยังไงก็ขอให้คุณเซินเสร็จงานแล้ว อย่าลืมเซ็นชื่อ เซินเจอซิว พวกคุณ คุณซ่งใช่ไหม เข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไร เธอแค่กำลังงอนอยู่เท่านั้น ไปคุยที่ห้องทำงาน กลุ่ม EMC การประชุมผู้จัดจำหน่ายทั่วโลกได้ ยืนยันว่าจะจัดที่เจียงเฉิง คุณป้าซูเหอ คุณป้าซูเหอ คุณอยู่ที่บ้าน ทำไมไม่มาหาอังอังเลย ขอโทษนะอังอัง ป้ามาหาพ่อของเธอ มันเกี่ยวกับงาน งั้นวันนี้เธอต้องอยู่ต่อเพื่ออังอัง ถ้าคุณป้าซูเหอ สามารถอยู่ที่บ้านเราตลอดไป ก็ดีสิ หยางหยาง นี่คือบ้านของคุณและบ้านของพ่อกับแม่คุณ ฉันอยู่ที่บ้านคุณ แล้วแม่คุณอยู่ที่ไหน เธอสามารถไปได้เลย ยังไงเธอก็อยู่ที่นี่ ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ป้าเหอเก่งขนาดนั้น ฉันอยากให้คุณอยู่ต่อ สอนภาษาต่างประเทศให้ฉัน เอาละหยางหยาง อย่ามายื้อป้าเหออีกเลย พวกเรายังต้องไปที่บริษัทนะ หยางหยาง คุณสามารถให้แม่คุณ สอนคุณได้นะ หาอะไรสักอย่างฉันไม่ต้องการมัน ฉันไม่สบายใจ แม่มันโง่ เซินซื่อหยาง ระวังคำพูดและการกระทำของคุณ ระวังคำพูดและการกระทำของคุณ
不知道从什么时候开始，每当他们父子不想和我交流时，就会用各种外语交流。
พ่อ ทำไมคุณถึงเป็นอยู่นาน ผู้หญิงอย่างแม่ เธอช่างโง่จริงๆ แม่ของเธอทำเพียงสิ่งเหล่านี้ พอดีแป๊ะ เจอซิ่ว เด็กยังเล็กอยู่ อย่าร้ายกาจขนาดนั้น ขอโทษนะคุณซ่ง เรายังไม่ได้พิจารณา คุณไม่เข้าใจภาษาเยอรมัน ต้องการให้ฉันช่วยไหม แปลให้หน่อยไหม คุณพูดไปเธอก็ไม่เข้าใจ เซินซือหยาง ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม ฉันคุ้นเคยแล้ว คุณพูดภาษาเยอรมันได้ไหม รู้บ้าง คุณ ดูเหมือนคุณซ่งทำเพื่อ ตามทันก้าวของคุณเซินเจอซิลกับลูกชาย กำลังพยายามเรียนรู้มากเลยนะ ช่างเรียนรู้ คุณอาซูเหอ แม่ของฉันพูดได้แค่เล็กน้อย เธอสอนแม้กระทั่งหลักสูตรประถมศึกษา สอนไม่ได้เลย ใช่ แม่ชัดเจนว่าสอนไม่ได้ ยังบอกอีกว่าสอนไม่ได้ เพราะหวังดีต่อฉัน
原本想让思阳多一点童年，没想到
ฉันซ่อนความจริง คุณซ่งจริงๆไม่สามารถสอนได้ หรือว่าให้คุณหยางหยาง จ้างครูเถอะ อย่าให้ลูกเสียเวลา เสร็จแล้วเราไปกันเถอะ เกิดอะไรขึ้น บางทีเมื่อคืนทำงานนานเกินไป มีไข้เล็กน้อย ถ้ารู้สึกไม่สบาย ไปโรงพยาบาลกันเถอะ คุณอาดื่มน้ำเถอะ ขอบคุณนะหยางหยาง แม่คุณไม่รักษาสุขอนามัยเหรอ ไข้หวัดอาจมีเชื้อโรค คุณใส่หน้ากากหน่อยนะ
原来他们也知道怎么关心人，只是对象不是我。
เซินเจอซิว คุณลืมอะไรไปหรือเปล่า ข้อตกลงการหย่าของฉันอยู่ไหน คุณพ่อคุณแม่จะหย่ากันเหรอ ไม่มี คุณซ่ง พวกเขา แค่ห่วงสุขภาพของฉัน อย่าเข้าใจผิดนะ คุณแม่ ฉันไม่อนุญาตให้เธอมาทำร้าย คุณอาสูเหอ ฉันจะทำร้ายเธอทำไม เธอไม่ชอบเหรอ เธอทำตัวเหมือนคุณแม่ของเธอเหรอ ฉันจะยอมให้ที่นั่งเธอไป พอแล้ว ยางยางสนิทกับซูเหอ เพราะซูเหอเป็นคนที่คอยดูแลเขาเป็นประจำ ทำไมต้องทำตัวแปลกๆ ถ้าอารมณ์ไม่ดีก็ขึ้นไปพักบนชั้น เราไปทางเดียวกัน ไปส่งยางยางที่โรงเรียน ไป เจ๋อซิว คุณซ่ง ไม่จริงหรอกนะว่าจะหย่ากับเธอ การแต่งงานไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เธอรู้ว่าควรทำอย่างไร แต่คุณแม่ของฉันจะใจร้ายได้อย่างไร ทิ้งฉันและคุณพ่อได้อย่างไร เธอใช้เวลาทั้งวัน คอยวงเวียนอยู่รอบๆเรา ถึงแม้ว่าคุณพ่อจะไม่ต้องการเธอ เธอก็จะไม่ทิ้งเราไป จริงๆแล้วไม่อยากจากไป
同样的东西送了不下10次，沈泽秀，你何曾对我上过一点心？这段婚姻，
คุณซาง ช่วยติดต่อการรีไซเคิลให้ฉันหน่อย เอาสิ่งเหล่านี้ ขายหมดแล้ว คุณผู้หญิง จริงเหรอ ไม่เอาทั้งหมดเหรอ ไม่เอาแล้ว คุณ แน่ใจแบบนี้เหรอ คุณไม่เข้าใจเธอ ช่วง5 ปีนี้จุดสนใจในชีวิตของเธอ ตั้งอยู่ที่ครอบครัวเซินของเรา ถ้าไม่มีฉันและหยางหยาง เธออยู่ต่อไม่ได้ นกขมิ้นในกรงทองที่ถูกเลี้ยงมานาน จะมีได้อย่างไร ความกล้าที่จะบินเดี่ยว และความสามารถ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ห่างไกลจากความรักและการแต่งงานที่เป็นพิษ ต้องฝานซิง คุณได้เป็นอิสระแล้ว ครอบครัวเซินของเรานี่ ไม่สามารถเปิดหม้อได้เหรอ กับข้าวร้อน8 จาน จานเย็น4 จาน ขนม3 อย่าง ไวน์แดง1 ขวด อาหารค่ำอย่างน้อยก็น่าจะเป็นแบบนี้ ถ้าไม่อย่างนั้น ก็ไม่ต้องกินเลย คุณซาง เอ๊ะมาแล้วมาแล้ว ซ่งฝานซิงหายไปไหน คุณผู้หญิงไม่อยู่ อาหารค่ำวันนี้ คือฉันเตรียมไว้ หวานจัง จะมีถั่วลิสงได้อย่างไร คนก็ยังไม่ได้เอาออกให้สะอาด ใครทำให้คุณมีความกล้าขึ้นมาขนาดนี้ เอาน้ำซุปรังนกมาจัดการกับฉันเหรอ ขอโทษคุณนาย อาหารในปีที่ผ่านมา ล้วนแต่เป็นคุณนายที่เตรียมมาเอง เราใช้เงินไปหลายหมื่น จ้างคนรับใช้ระดับสูง ยังไม่น่าดีพออย่างซ่งฝานซิงเลย บ้านหลังนี้ ถ้าไม่มีซ่งฝานซิง ยังไม่ยอมเปลี่ยนใจอีกเหรอ มันมีอะไรเหรอ ก่อนหน้านี้ทำตามที่นายดู ทุกอย่างเป็นคุณนายที่ดูแลประธาน มันกินแต่ข้าวที่คุณนายทำ แม่ฉันหิวแล้ว แล้วซ่งฝานซิงล่ะ ยังพักอยู่ บอกว่าพวกคุณจะแยกทางกันแล้ว สิ่งเหล่านั้น เธอก็จัดการกับมันไปแล้ว นี่ก็มีฉบับหนึ่ง สัญญาหย่าฉบับร่างใหม่ เธอให้คุณเซ็นโดยเร็ว เธอบอกว่า ตั้งแต่บัดนี้ไป จะไม่มีความเกี่ยวข้องกับตระกูลเซินอีก เด็ก เธอก็ไม่เอาแล้ว ต่อไปก็รบกวนคุณแล้วนะ อะไร เธอทำออกมาซะเกินไปแล้ว เธอนี่ดูเหมือนอะไรกันแน่ รีบเรียกเธอกลับมาเดี๋ยวนี้ พ่อ แม่นี่คืออะไร จะออกจากบ้านไปเลยไหม เธอไม่ต้องการเราแล้วเหรอ ต้องฝานซิง การงอแงก็ต้องมีขอบเขต หมายเลขที่คุณเรียกปิดเครื่องอยู่ ที่รัก คุณพูดว่า เซินเจอซิวท่า รู้ว่าคุณเป็นเศรษฐินีที่ซ่อนตัวตน จะเสียดายหรือเปล่า คุณคิดว่าเซินครอบครัว เขาขาดเงินแค่นี้เหรอ อะไรแค่เล็กน้อย บ้านคุณเมื่อปีที่แล้วที่ถูกขยาย ตอนนี้สามารถซื้อครึ่งหนึ่งของเจียงเฉิงได้แล้ว ถ้าเปรียบเทียบกับรักแรกของเขา สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่ายังไง พ่อลูกสองคนนี้ก็ไม่ใช่สิ่งดีเลย คุณเมื่อปีนั้นทิ้งอาชีพ คอยดูแลพวกเขาอย่างใกล้ชิด ผลก็คือ คนนี้ทั้งใหญ่และเล็ก ถูกซูเหอไปหมด ในสายตาของพวกเขา ฉันโง่เขลามาก ไม่สามารถนำเสนอได้ มีเพียงซูเหอ ที่เป็นคนที่มีจังหวะเดียวกันกับพวกเขา ลูกชายเหมือนพ่อจริงๆ มรดกดำอำมหิต แล้วยังตาบอดอีก คุณเมื่อปีนั้น แต่เป็นนักเรียนที่ดีของชิงหัวและปักกิ่ง ขอแสดงความยินดีจอยส์ได้รับการรับรองจากสหพันธ์นักแปลนานาชาติ รางวัลนักแปลสูงสุดจากแสงเหนือ คุณเคยเป็นนักศึกษาดีเด่นของภาควิชาการแปล จอยอัจฉริยะด้านภาษา ดูเหมือนว่าสถานะคุณนายเซินมันทำให้ฉันรู้สึกติดอยู่เป็นเวลานานเกินไป นานจนลืมความสามารถของตัวเอง ชัดเจน ฉันอยากกลับมาเป็นนักแปลอีกครั้ง คุณในที่สุดก็เข้าใจแล้ว ปีที่ผ่านมา ถ้าไม่ใช่เพราะพวกเขาทำให้คุณลำบาก คุณน่าจะเป็นนักการทูตไปแล้ว แล้วตอนนี้คุณเตรียมตัวจะทำอย่างไร ฉัน หรือว่าคุณมาที่เธอ แค่นี้ ตอนนี้กับกลุ่มบริษัทเซินคือศัตรูตัวฉกาจนะ ฉันกำลังจะหย่ากับเขาแล้ว ยังกลัวเรื่องพวกนี้อีกเหรอ แต่ฉันจริงๆแล้ว 5 ปีแล้วที่ไม่ได้ทำงานเลย ก็ไม่แน่ใจว่าจะทำได้ไหม คุณแน่นอนทำได้ มีคนคนหนึ่ง แต่เขารอคุณมานานแล้ว ใครเหรอ พี่ชายฉัน ฮั่วหยวน คุณฮั่ว ผู้จัดจำหน่าย EMC ทั่วโลก สิทธิ์ในการจัดประชุม มีความหมายสำคัญ ฉันขอแนะนำให้ ยังใช้การแปลอัจฉริยะ ระบบที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน นั้นได้พัฒนามาอย่างแล้ว ไกลไม่ได้อย่างเครื่องมือที่เชื่อถือได้ แต่เครื่องจักรนั้นยังคงเป็นของเย็น ฉันไม่ได้คิดเช่นนั้น นี่เป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุด ฝ่ายตรงข้ามของเรา แต่กลุ่มเซิน เราไม่มีเลย นักแปลที่สามารถต่อต้านได้ ต้องฝานซิง การประชุมถูกยกเลิก เมื่อกี้ไม่ผิดสายตาใช่ไหม คุณฮั่วนี่กำลังยิ้มอยู่ เสร็จสิ้นแล้ว เขาได้นัดเจอคุณคืนนี้ พบกันที่ร้านอาหารซิงเฮอ ดี พี่ ฉันช่วยคุณได้แค่นี้ ซ่งฝานซิงกลับมากว่า3 วัน ไม่มีการติดต่อกับฉัน เธอไปไหนมา เจ๋อซิว แม้ว่าเรายังไม่ได้ หาจอยส์แต่คุณสบายใจได้ ด้วยระดับของฉัน ได้รับสิทธิ์ในการจัดงานนี้ น่าจะไม่มีปัญหา ขอบคุณมาก ระหว่างเรานั้น ที่ไหนจะต้องเกรงใจขนาดนั้น ว่าแต่ คุณซ่งยังไม่กลับบ้านใช่ไหม คุณซ่งนี่ตามใจตัวเองเกินไป แม้แต่ลูกยังไม่สนใจ หรือว่าในช่วงไม่กี่วันนี้ ฉันไปบ้านคุณเพื่อดูแลหยางหยางเธอ ไม่ต้องหรอก คุณไม่ต้องกลัวที่จะทำให้ฉันลำบาก ฉันชอบหยางหยางมาก หยางหยางยังบอกว่า ให้ฉันเป็นแม่ของเขาด้วยนะ ในอนาคต อย่าพูดแบบนี้อีก ว้าวนี่มันเจ๋งเกินไปแล้ว ตามแผนที่ฉันวางไว้ตอนเด็กๆสะพานซีหยวน ฉันตอนนี้ควรจะเติบโตเป็นแบบนี้ สาวเมืองกรุง ฉันรู้แล้ว มีแค่ฉันแบบนี้ ผู้หญิงที่มีความเป็นอิสระและฉลาด ถึงจะคู่ควรกับเซินเจ๋อซิว เซินเจ๋อซิว อย่ามองฉันแบบนี้ตลอดไป ฉันเริ่มรู้สึกอายแล้วต้องฝานซิง ไม่คิดมาก่อน เธอยังมีอีกด้านแบบนี้ เธอรู้ได้ยังไงว่าฉันอยู่ที่นี่ นี่คือการสร้างการพบกันโดยบังเอิญ ขอโทษนะครับคุณฮั่ว ฉันมาช้า เซินเจ๋อซิว ที่นี่คนเยอะจัง ถ้าถูกบางคน ถ่ายรูปไว้ คงจะส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของบริษัท ได้ยินมาว่า คุณซ่งต้องการเข้าร่วมหัวเสียง ใช่ ไม่รู้ว่าฮวาเสียง มีข้อกำหนดอะไรบ้าง คำถามนี้น่าจะให้ฉันถามนะ จอยมีข้อกำหนดอะไรต่อฮวาเสียง มีข้อกำหนดอะไรบ้าง ไม่คิดมาก่อน คุณซ่งยังรู้จัก ผู้ชายที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ แค่ไม่รู้ มาที่นี่ตอนดึกทำไม คุณฮั่วเชื่อใจฉันมาก งั้นฉันก็จะไม่ปิดบังอีกต่อไป แล้วฉันล่ะ เป็นแม่บ้านมาได้5 ปีแล้ว แต่ในช่วงปีที่ผ่านมา ก็มีรับโปรเจกต์แปลต่างประเทศเรื่อยมา โปรเจกต์แปลจากต่างประเทศ รู้ว่าระบบบุคคลของบริษัทนี้สามารถทำงานได้อย่างถือว่าทำได้สำเร็จในระดับหนึ่ง สถาบันแปลภาษาระดับนานาชาติเมืองมอนเทเร นักแปลที่ได้รับการว่าจ้างเป็นพิเศษ คุณซ่ง ถือว่าเป็นเกียรติกับฉันมากนะ คุณชาย นี่คือเค้กวันเกิดที่ร้านของเราสำหรับคุณ ที่เตรียมไว้สำหรับคุณ ขอให้คุณมีความสุขในวันเกิด ขอบคุณ วันนี้เป็นวันเกิดของคุณนี่ ควิงควิงไม่บอกฉันเลย ให้บอกฉันบ้างนะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆ ฉันไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของคุณ เลยไม่ได้เตรียมอะไรไว้ ต้องฝานจริง ได้พบคุณอีกครั้ง ถือเป็นของขวัญที่ดีที่สุด ในวันเกิด เมื่อคุณซ่งมีความตั้งใจ งั้นก็เล่นเพลงสักเพลงไหม เป็นของขวัญดีกว่า เกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไร ได้เลย นี่คือแฟนของพี่สาวนั้น ใช่แฟนของเธอใช่ไหม หนุ่มหล่อสาวสวย เป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบจริงๆ คุณไม่มีอะไรใช่ไหม เขาคือใคร เราหย่ากันแล้ว สิ่งเหล่านี้ไม่เกี่ยวกับคุณ ฉันเมื่อไหร่ ตกลงหย่ากันแล้ว เอกสารการหย่า ฉันได้เซ็นชื่อแล้ว ถ้าคุณเซ็นยังลากยาว ถ้าไม่เซ็นล่ะ งั้นฉันก็ต้องฟ้องร้อง คุณทำเพื่อผู้ชายคนนี้ ต้องการหย่ากับฉัน ยังเล่นดนตรีหวานอยู่ที่นี่ คุณพูดได้ไหม ให้เกียรติกันบ้างเถอะ ฉันแค่เล่นเปียโน เล่นเปียโนแค่นั้น คุณลืมแล้วเหรอ เราเคยทำอะไรบนเปียโน ทำอะไรไว้บ้าง ตอนแรก คุณทำอย่างไรให้ฉันพอใจ เขารู้ไหม เจ๋อซิว คุณทำร้ายคนได้อย่างไร ขอโทษค่ะเมื่อกี้ เซินเจ๋อซิว คุณทำให้ฉันรู้สึกว่า เคยชอบคุณ เป็นเรื่องที่ถูกมาก คุณจะไปไหน กลับบ้านกับฉัน ปล่อยเถอะ เซินเจ๋อซิว อย่าเข้ามายุ่งวุ่นวายอีกเลย ขอให้มีความสง่างามหน่อยนะ มาคุยกันที่อื่นเถอะ ฉันมีหนี้คุณอยู่ไหมนะ อะ ไม่งั้นคุณจะทำหน้าแบบนี้ทั้งคืนได้ยังไง ทำหน้าเครียดแบบนี้ ขอโทษนะ การหย่าไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่ ทำให้คุณหัวเราะเยาะเลย ครั้งหน้าจะเลี้ยงข้าวนะ แค่ข้าวมื้อเดียวก็จบเรื่อง นั่นไม่ใช่ราคาที่ถูกเกินไปสำหรับคุณหรือ งั้นคุณต้องคิดให้ดีนะ ฉันจะชดเชยยังไงดี ถ้าเขาไม่ใช่ ลูกชายของตระกูลฮั่วที่มีชื่อเสียงด้านการทูต จะเป็นไปได้อย่างไร เข้ามาเรียนที่โรงเรียนของเราได้อย่างไร ก็แค่พวกทำตัวไม่ดี แค่คนโง่คนหนึ่ง มีเพียงแค่คนเลวเท่านั้น จึงจะพูดไม่ดีเกี่ยวกับคนอื่นอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังของพวกเขาที่พูดคนอื่น พูดคำไม่ดี คุณพูดว่าอะไร คนที่มีแต่ความขัดแย้ง ถึงจะพูดเรื่องราวของคนอื่น ฉันว่า พวกคุณฟังภาษาอังกฤษระดับมัธยมปลาย ยังฟังไม่รู้เรื่อง ยังมีหน้ามาพูดอีกนะ ว่าแต่คนอื่นเป็นคนโง่ คุณพูดว่าอะไร เอาเถอะช่างมันเถอะ อย่ามายุ่งกับผู้หญิงเลย สาขาภาษาต่างประเทศซ่งฝานซิง ถ้าอยากเรียน ก็ให้มาหาฉัน ซ่งฝานซิง ซ่งฝานซิงที่ฉันรู้จัก ควรนั่งอยู่ที่โต๊ะแปลและเปล่งประกาย และไม่ใช่ถูกความรักที่ล้มเหลว ติดอยู่กับที่ มาที่หัวเสียงเถอะ ความหมายของฉันคือ ถ้าคุณต้องการชดเชยฉันจริงๆ มาที่หัวเสียงเถอะ จะร่วมสู้เคียงข้างกันเป็นอย่างไร EMC ของวันพรุ่งนี้ การประชุมตัวแทนจำหน่ายทั่วโลก ฉันอยากเชิญคุณซ่ง ในฐานะผู้อำนวยการแปลของหัวเสียง มาร่วมงานกับฉัน สงครามครั้งนี้สำคัญยิ่งต่อหัวเสียง ไปห้องทำงานคุยกันเถอะ ของกลุ่ม EMC การประชุมตัวแทนจำหน่ายทั่วโลก แต่ฉันได้ยินมาว่ากลุ่มเซินกำลังใช้เงินจำนวนมากอยู่ หาโจอิส ถ้าคุณมีข้อกังวล สงครามนี้ ฉันจะอยู่ข้างคุณ หัวเสียง จะสามารถชนะกลุ่มเซินได้อย่างเด็ดขาดสักครั้งหรือไม่ แน่นอน คุณพูด ผู้ชายคนที่สองนี้จะขึ้นมาได้ไหม อะไรทำให้คนที่มาใหม่ได้เหนือกว่า เพราะเขาแย่งชิงตลอด อ้าวพี่ อะไรว่ากันอย่างไร อย่าเวิร์กบ่อยเรียนรู้มากขึ้น เรียนรู้จากคุณซ่ง เรียนรู้จากคุณซ่ง เพิ่งกินไปไม่กี่มื้อ คุณซ่ง ใครคือคุณซ่งกันนะ อาจจะเป็นลูกสะใภ้ในอนาคตของคุณก็ได้ ฮั่วหยวน เริ่มเข้าใจแล้ว ขึ้นตำแหน่ง ฝานซิง ไม่ดีแล้วครับ คุณชายตัวน้อยเป็นไข้แล้ว ทำไมถึงเป็นไข้ได้ล่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้ฉันทำตาม สูตรที่คุณนายเคยฝากไว้ ทำอาหารให้คุณชายตัวน้อย ไม่มีปัญหาแน่นอน สวัสดีครับ ผู้ชายที่คุณโทรหานั้น ไม่สามารถติดต่อได้ชั่วคราว เอาโทรศัพท์ของคุณมาให้ฉัน ทำแตกของคุณ ก็อย่าทำแตกของฉันเลยนะ สวัสดี หยางหยางป่วยแล้ว ปวดท้อง พวกคุณใช่ไหม ให้เขากินของเย็นๆ วันนี้ คุณชายตัวน้อยร้องเรียก ว่าอยากกินไอศกรีม คุณซูเธอเลย หยางหยาง ป้าซื้อมาให้เธอ ไอศกรีมที่เธอชอบที่สุด แต่คุณแม่บอกว่า ฉันไม่สามารถกินของเย็นได้ งั้นหยางหยางอยากกินไหม อยาก ทำตัวเป็นเด็ก แน่นอนสิ ความสุขสำคัญที่สุด มา อาอีซูเหอคุณดีจริงๆ ไม่เหมือนแม่นะ แค่คอยดูโน่นนี่ เขาเป็นโรคกระเพาะตั้งแต่เล็ก แค่ได้กินของเย็น ก็จะป่วยเลย กล่องยา อยู่ในตู้ครัวนั่น ไม่มีอะไร งั้นฉันขอตัวก่อนนะ ฮัลโหล เธอทำทุกวัน ต้องทำอย่างนี้เยอะมาก ฟังก์ชันเลือกโซนอุณหภูมิ ในที่สุดก็ลดไข้แล้ว ก็น้อยภรรยาก็ยังดี รู้จักน้องชายสุดๆ คุณไม่กลับมาดูหยางหยางหน่อยเหรอ ฉันจะไม่ไป เซินซวง ดูแลเด็ก ไม่ใช่ว่าคุณทำงานเสร็จทุกวัน ก็แค่เล่นกับเขาเท่านั้นเอง ต่อไปนี้ คุณต้องเรียนรู้ที่จะดูแลเขาอย่างดี เขาคือบุตรของคุณนะ เรากำลังจะหย่ากัน เขาต้องปรับตัวซะ ยิ่งไปกว่านั้น เวลาที่ฉันไม่อยู่ เขาน่าจะดีใจนะ ฮัลโหล ฮัลโหล แม่ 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 ต้องฝานซิง คุณกลับมามองหยางหยางหน่อยเถอะ ฉันจะแค่เซ็นสัญญาหย่ากับคุณ ฝานซิง เจ๋อซิว วันพรุ่งนี้คือของกลุ่ม EMC การประชุมผู้จัดจำหน่ายทั่วโลก ฉันได้นำเอกสารบางอย่างมาด้วย เธอไปที่ห้องทำงานก่อนเถอะ ซ่งฝานซิงจะกลับมาในวันนี้ ฉันรู้แล้ว เธอปล่อยฉันและหยางหยางไม่ได้ หยางหยางเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นบ้างไหม เธอกลับมาทำไม หยางหยาง ซุปนี้ช่วยอุ่นกระเพาะ แม่จะเทให้เธอหน่อย เธอดื่มให้มากขึ้นหน่อยได้ไหม เธอไม่ต้องการฉันแล้ว เธอกลับมาทำไมอีก เจินซือหยาง เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม ฉันจะพาเธอไปทานยา เจินซือหยาง เป็นเธอก่อน อย่าให้ฉันเป็นแม่ของเธอ เธอไม่ใช่พูดว่า ต้องการคุณป้าชื่อซู เป็นแม่ของเธอเหรอ เธอผู้หญิงเลว ฉันเกลียดเธอ หยางหยางแค่หงุดหงิด เธอไม่ควรพูดคำหนักๆกับเขาแบบนี้ เซ็นสัญญาหย่าซะเถอะ ถ้าหยางหยางไม่เป็นอะไรแล้ว ฉันก็ควรจะไปแล้ว คุณต้องการเลิกกับฉันจริงเหรอ คุณสัญญาว่าจะเซ็นชื่อให้ฉัน คุณกำลังหลอกฉันอยู่หรือเปล่า ฉันแค่อยากให้คุณกลับบ้าน คุณไปที่ไหนมาหลายวันแล้ว ถ้าฉันทำอะไรผิดไป เราสามารถคุยกันได้นะ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ มันมากเกินไป คุณมีข้อเสียมากมาย เซินเจอซิว ฉันนับไม่ไหว การแต่งงานของเรา ตั้งแต่ต้นมันผิดแล้ว บางครั้งฉันก็นึกในใจ ในโลกนี้ยังมีคู่แต่งงานอื่น ที่ไม่คุ้นเคยกันมากกว่าเราอีกไหม สวัสดีครับค่ะ ขอถามว่ามีการนัดหมายหรือเปล่า คุณเซินกำลังยุ่งอยู่ ถ้าไม่มีการนัดหมาย ก็ขอให้กลับไปก่อนนะ ในฐานะภรรยา ฉันแม้แต่จะพบคุณ ก็ต้องนัดหมายล่วงหน้า แต่เราก็ไม่ได้ เป็นแบบนี้ตลอดหรือ ใช่แล้ว แต่วันแบบนี้ ฉันไม่สามารถทนได้อีกต่อไป เซินเจอซิว เราแยกกันดีเถอะ ส่วนเรื่องลูก เขาไม่อยากตามฉันไป ฉันก็ไม่อยากบังคับ ใช่แล้ว ตอนตรวจสุขภาพปีนี้ หมอบอกว่าตาดวงตาของหยางหยาง มีความเสียหายเล็กน้อย คุณจำได้ไหมว่า3 เดือนหลังจากนี้ พาเขาไปตรวจอีกครั้ง แล้วก็ คุณจะหย่าหรือ ไม่ใช่เพราะคิดว่าหลายปีที่ผ่านมา ฉันทำให้คุณรู้สึกเหงาหรือ ไม่พอให้ความสนใจใช่ไหม ตามฉันมา ปล่อย ปล่อยมือฉัน คุณแค่ต้องทำหน้าที่ในฐานะภรรยาเซินให้ดี ทั้งหมดนี้คือของคุณ คุณจริงๆ ยังมีอะไรที่ไม่พออีกไหม เซินเจอซิว ในสายตาของคุณ สิ่งที่คุณให้ฉันทั้งหมด ก็เป็นความกรุณาของคุณและครอบครัวเซินที่มอบให้ฉัน แต่ฉันชัดเจนว่า ฉันก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้ ไม่ใช่ฉันที่ขอให้คุณ ครอบครัวเซินเลี้ยงฉัน คือฉันที่ละทิ้งทุกอย่าง เพื่อมาดูแลพวกคุณ ครอบครัวนี้ คือ ฉันยอมรับว่าหลายปีที่ผ่านมา คุณทุ่มเทให้กับครอบครัวเซิน แต่คุณคือเจ้าบ้านของครอบครัวเซิน นี่ไม่ใช่ทุกอย่างที่คุณควรทำเหรอ ดี เจ้าบ้านคนนี้ ฉันไม่อยากทำอีกต่อไป ได้ไหม คุณทำแล้ว แม่บ้านมา5 ปี ไม่มีความสามารถ วุฒิการศึกษาปริญญาตรี นอกจากภรรยาของฉัน แม่ของหยางหยาง คุณทำอะไรได้อีก ทำไมคุณถึงต้องการหย่ากัน อย่ามาแตะต้องฉัน คุณเมื่อไหร่ ถึงได้ต่อต้านฉันขนาดนี้ คุณไม่ใช่คนที่คิดอยากได้ ลูกสาวอยู่ในใจหรือเปล่า เรามีลูกกันได้ไหม ปล่อยฉันเถอะ เจอซิว งั้นคุณเรียกฉันมาทำไม ก็แค่เพื่อทำให้ฉันอายอีกครั้ง เธอมาทำงานเท่านั้น การทำงานก็ได้ นอนด้วยก็ได้ ทั้งหมดนี้ไม่เกี่ยวกับฉัน คุณไม่เคยถามฉันหรอก ทำไมต้องหย่า ฉันหย่า ก็เพราะฉันไม่ต้องการคุณแล้ว คุณพูดว่าอะไร ฉันพูด ฉันไม่ต้องการคุณแล้ว เซินเจอซิว ฉันรังเกียจคุณที่สกปรก ดี ต้องฝานซิง ไม่มีการปกป้องจากตระกูลเซินแล้ว อย่ามาเสียดาย เจ๋อซิว คุณซ่ง มีความเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า ฉันเพิ่งจะทำเสื้อผ้าเลอะโดยไม่ตั้งใจ เท่านั้น คุณซ่ง ของคุณลืมเอากลับไป รสนิยมของเจ๋อซิวและหยางหยาง เปลี่ยนไปนานแล้ว หลังจากนี้ของพวกนี้ อย่าส่งมาอีกเลย ทำไม ในที่สุดก็ไม่สามารถทนต่อไปได้ ความรักก็เหมือนกับการจาม ปิดบังไม่มิด รอให้ฉันช่วยเซินเจ๋อซิว หลังจากได้สิทธิ์ในการดำเนินการครั้งนี้ เรากำลังจะแต่งงานกันแล้ว ดังนั้นรบกวนคุณซ่ง กรุณารีบดำเนินการหย่าด้วย จริงเหรอ งั้นขอให้คุณประสบความสำเร็จนะ ยังคงติดต่อกับจอยไม่ได้ใช่ไหม สบายใจเถอะเซินเจ๋อซิว แม้ว่าจะไม่มีจอย ฉันก็จะสามารถช่วยคุณได้แน่นอน ได้สิทธิ์ในการดำเนินการครั้งนี้ เซินเจ๋อ ท่านนี่ร่ำรวยเหมือนประเทศหนึ่งเลย ตอนนี้ยังมาเข้าสู่วงการ อุตสาหกรรมสารสนเทศ คุณทำให้พวกเราที่แก่นี่ จะทำยังไงเพื่อมีชีวิตอยู่ นี่คือ สวัสดีครับค่ะ ฉันคือของเซิน นักแปลระดับสูง ได้ยินมาว่าหัวเสียงครั้งนี้ เชิญเทพเจ้าที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งมา เซินเจ๋อ นักแปลของคุณ ดูจะน่าอายสักหน่อย เทพเจ้าคนไหนกัน สามารถเปรียบเทียบกับคุณซูเหอของเรา ความทรงจำระยะสั้นของมนุษย์ ประมาณ 30 วินาที สื่อว่าเยาวชนนี้ บันทึกการตีความฟังที่สูงที่สุดในส่วนตัว สามารถทำได้ถึง 20 นาที แปลไม่มีข้อผิดพลาด เซินเจอซิวครั้งนี้ ต้องระวังให้ดี ไม่ถูกต้อง บันทึกนี้มีแค่ 5 ปีที่แล้ว อัจฉริยะจากชิงหัวและปักกิ่ง จอยทำได้ จะเป็นไปได้ไหมว่าฮวาเสียง ครั้งนี้เชิญจอยมา ต้องใช่แน่ๆ ไม่คิดมาก่อน วันนี้ยังได้อยู่ที่นี่ ได้พบกับจอยตัวจริง เซินเจอซิว ผมจำภรรยาของคุณได้ ก็เป็นนักเรียนดีเด่นจากชิงหัวและปักกิ่งเหมือนกัน ภรรยาที่บ้านโง่เขลา ไม่เก่งภาษาต่างประเทศ ซ่งฝานซิงก็คือจอย